สวัสดีท่านนะครับผมผมสงกรานต์นะฮะภายในวันนี้นะฮะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนั่นเองเราจะมาตบโดฟามิโก้กันนั่นเองโดยใช้ผลแสงที่ EVO 3 skill นะฮะโอเคมา ผมจะไม่ใช้อย่างอื่นนอกจากผลแสงนะ accessory ก็ใส่แว่นตาโดฟามิโก้เนาะโอเค ไหนดูซิว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการตกมิงโก้นะฮะ ผมก็ EVO ผลแสงไปแล้วเนาะถ้าเกิดใครติดตามไลฟ์สดของผมนะฮะ บอกเลยว่า skill โกงขึ้นเยอะจริงๆนะฮะ ซึ่งตอนนี้แฟกจริงๆก็จะอัพถึงขาม skill นะแต่ว่า fragment มันไม่พอนะฮะโอเค มา ฟิว skill มันสวยขึ้นนะผมว่า ความสวยนี้ผมให้เลยนะฮะ โอ้สามทางโอเคร่างสองครับผม ร่างสองไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยถามจริงถามจริงจริงจังร่างสองในมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะพวก เปลี่ยนแปลงก็คือ skill แรงขึ้น โอเค overheat ครับผมถ้าใยได้ที่มันร้อนมากๆจะกลายเป็น overheat โอ้โหโอ้โห ฟังทำผมเจ็บหนักเลย โอเค โอเคผลได้น่าจะ EVO ได้นะ ผมว่าผลได้น่าจะ EVO ได้ EVO น่าจะเป็นผลโดฟามิงโก้เลยผมว่านะฮะ เพราะ overheat แรงแน่ๆเลย ปิ้ว โอ้โห เจ็บนะ เรียบร้อย เอาเป็นว่านี่ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมซึ่งผมไม่มีอะไรแล้วฮะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดหน้าหรือคลิปหน้าบ๊ายบายครับ